ก็ยินดีต้อนรับสู่ GTA V MOD ZOMBIE part ที่ สิบสี่ ตอนนี้เราก็มาเล่นตัวละคร mod เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูดิ อย่างเท่เลย เข้ากันกับรถดีว่าไหม เดี๋ยวเราไปช่วยผู้รอดชีวิตกันก่อนเลย ตรงไหน ตรงนี้ ใกล้ๆเลย เราเล่นตัวละคร mod นี้ ที่เล่นตัวละครแฟรงกินเมื่อ part ที่แล้วนะ อาวุธหายหมดเลย ตอนเวลาเราเปลี่ยนตัวนะ อาวุธหายหมด แต่เราต้องช่วยคนกัน โอเค เราช่วยได้คนหนึ่ง มีคนถือปืนสองคน งั้นเราจะแย่งปืนของไอ้คนรอดชีวิตด้วยนี่แหละ เราจะแย่งเอาเลย ขึ้นมาเพื่อน เร็ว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 เดินชิวมากเลย ตายไหม ไม่ตายเว้ย นี่จะอึดไปไหนเนี่ย โอเค มันตายแล้ว เรารีบไปเก็บอาวุธมาก่อนดีกว่า เราได้มาสามสิบนัด เราต้องยิงให้ผู้รอดชีวิตกลุ่มใหม่มันเกิดด้วยแหละ ไอ้ตัวตรงนี้มันยังไม่ตายนี่หว่า ยิงมัน ขึ้นรถมาเพื่อนขึ้นรถมา เดี๋ยวเราไปคาบกระสุนที่บ้านกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีกระสุนเลย
Shit ain't right. Fuck you then.
ไม่รู้ว่าชิ้นส่วนอาวุธเรามันพอหรือเปล่าสำหรับคราฟกระสุนนะ คราฟได้สักร้อยนัดก็ยังดีนะ airdrop ไม่ยอมเกิดเลย ปกติเปิดคลิปมา airdrop มันจะเกิดแล้วแหละ กดมา เอาเราไม่ได้จะกดนอนซะหน่อย รีบขึ้นมาดิโอ้โหดูดีเดินชิวๆถ้าเกิดว่ามีซอมบี้นี้ตบตายแล้วนะเนี่ย เราจะไปไหนต่อดีเนี่ย ไม่มี airdrop ให้เราไปเก็บแล้วก็ไม่มีรถโจรให้เรายิงด้วย map ไม่โหลด เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไม map ไม่โหลด map มันไม่โหลดเลย น่าจะเป็นที่เปิดแอปไว้หลายแอปนะ ประมาณ สามสี่ แอป ตอนนี้เปิดไว้ มันเลยกินสเปค ทำให้ map มันไม่โหลด เราต้องไปฟาร์มไอชิ้นส่วนอาวุธ มันต้องไปฟาร์มจากไหนเนี่ย ฟาร์มจากซอมบี้ได้ไหม ไม่รู้เราลองฟาร์มดูไหม ดูจากชุดนี้ เหมือนกับใส่เกราะใช่ไหม แต่ที่จริงแล้ว มันกันอะไรไม่ได้เลย โดนโจรยิงแค่นัดเดียวตายเลย เลือดเต็มหลอด เดี๋ยวเราต้องฟาร์มซอมบี้ก่อน ยังไม่ตายอีกมันอึดมาก เกือบหนึ่งแม็กเลย ประมาณหนึ่งแม็กนี่แหละ ยิงแล้วมันตาย รถโจรเกิดแล้ว โป๊ะ นัดเดียว อย่าลุก โอเค รูทมา เฮ้ย เรารีบไปก่อนดีกว่า รถโจรมันมาอีกแล้ว เราต้องหาที่หลบ ตรงนี้ มันอยู่ไกลไหมวะ เมื่อกี้ใกล้เราเลย มันใกล้เข้ามาแล้ว นั่นไงไง มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย ทำไมปืนมันยิงแล้วมันดีมากเลย ผมไม่อยากให้ตัวละครนี้มันตายสักเท่าไหร่ เพราะไม่งั้นมันจะบั๊กกระสุนเยอะ เดี๋ยวมันเล่นไม่สนุก รูดมา โอเค เราไปจากที่นี่กันดีกว่า ที่นี่มีจุดให้โดดร่มด้วย น่าจะอยู่บนนี้นะ ไม่ดิ ไม่ได้อยู่บนนี้หรอก มันน่าจะอยู่อีกบนเนี่ยเนี่ย มันไม่ได้อยู่บนตึกนี่หรอก มันอยู่ตรงนี้ เราไปดีกว่า เอา ผมบอกแล้วว่าขับรถคันนี้ทีไรประตูหายทุกที จะบอกเลยว่าเล่นภาค San Andreas โคตรนานเลย เล่นมาตั้งหลายปี ประมาณ สามสี่ ปี เล่นของมือถือ มันก็สนุกดีนะ ทำภารกิจ แถวนี้มีซอมบี้ไหมเนี่ย แถวนี้ไม่มีซอมบี้เลย โอ้โห ไม่มีบ้าอะไรเรา ดูดิเพื่อนเรามันบ่นเลยเมื่อกี้ เห็นซอมบี้อย่างเยอะ ไม่รู้หรอกนะว่ามันบ่น แค่พูดไปงั้นล่ะ ยิงหัว ยิงหัว อันนี้ก็ยิง เอา ยิงไม่โดน ยิงว่าว ไป เราไปรู้กัน ผมก็ชอบตัวละครตัวนี้เลย ไม่รู้จะตั้งชื่อให้มันว่าอะไรดี เออ มันมีชื่อบอกเลยนะ มันไม่ใช่ตัวละครมอดหรอก มันเป็นที่เอามาจากแมนยูอ่ะ สำหรับใช้เสกรถเสกตัวละครนั่นแหละ ผมคิดว่าตอนแรกจะไปลง แต่มันลงยากเกินไป มันต้องลงผ่าน OpenIV ถ้าเกิดว่าเกมมันเสีย มันไม่สามารถลบไฟล์ลบมอดอะไรออก ก็เลยไม่ลงแบบ OpenIV เกมผมนี่เสียบ่อย ที่บ้านเก่ามันหายไปเพราะตัวเกมไฟล์เกมมันเสียนะ ที่ได้ลงใหม่ทั้งหมดเนี่ย อันนี้ไม่อยากต้องไปโหลดใหม่ โหลดใหม่ตั้งสามรอบ โอ้โห ไฟล์เกมก็ไม่ใช่ว่าเล็กๆด้วย เน็ตแรงก็ยังดีนะ แต่นี่เน็ตไม่ได้แรงเลย ประมาณ สอง เอ็ม บี แรงไหมคิดว่า ไอ้เพื่อนที่เราไปช่วยมา มัน มันเป็นตัวละครที่เราบังคับมันมานะ มันไม่ได้เต็มใจที่จะมากับเราซะหน่อย มอดมันบังคับ เชื่อไหม mod มันบังคับให้ตัวละครมันเดินตามเรา สังเกตได้ตอนที่มันบ่น ตอนเวลาเราเล็งปืนใส่มัน เดี๋ยวเราไปฟาร์มที่อื่นบ้าง เราฟาร์มตรงนี้พอแล้ว อีกอย่างนะ ถ้าเรามีรถกันกระสุนแบบนี้เราสามารถเก็บ airdrop ได้แบบง่ายๆเลย เราไม่ต้องยิงให้มันหมดก็ได้ เพราะว่าเราสามารถเก็บ airdrop ได้บนรถไง จะเอาที่ mark ออกก่อน มันรกสายตา เดี๋ยวเราขี่รถเล่นไปเรื่อยๆ ไปฟาร์มซอมบี้ไปเรื่อยๆแหละ ถ้าเกิดว่ามี airdrop นี่เพื่อนเราไม่รอดแน่เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนนั่งในรถอย่างนี้ เพราะว่าประตูเรามันพังไปแล้ว เหมือนมันรู้ว่ารถเราเป็นรถกันกระสุน มันเลยต้องทำให้ประตูหลุด ถึงมันจะไม่โกง เราจะขับไปเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่า mod มัน bug หรือมันยังไม่ถึงเวลาที่ airdrop มันจะเกิด แล้วก็ไอ้คนรอดชีวิตด้วย ไม่รู้ว่ามันจะเกิดตอนไหน มันต้องเป็นเวลาหรือน่าจะเป็น mod bug แหละ อันนี้คิดเอาเฉยๆนะ ไม่รู้ว่าใช่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราปิด mod เปิดใหม่ดู รอสักพัก แล้วค่อยเปิด โอเค แล้วเราก็เปิด mod เลย เออ เราหิวอาหารแล้วด้วย เราต้องกินอาหารก่อน อาหารเราก็จะหมดแล้วด้วย นั่นไงผู้รอดชีวิตใกล้ๆเราเลย แต่เราก็ไม่ไปช่วยหรอก ผมว่าเราไปเปลี่ยนรถดีกว่าไหม ไหนๆ airdrop มันก็ไม่เกิด ไหนๆ airdrop มันก็ไม่เกิดแล้ว เราไปเปลี่ยนรถกันดีกว่า ในใน airdrop มันก็ไม่เกิดแล้ว เพราะว่าเราเอารถคันนี้ไป เราไปเปลี่ยนรถกันดีกว่า ในใน airdrop มันก็ไม่เกิดแล้ว เพราะว่าเราเอารถคันนี้ไปมันนั่งได้แค่คนเดียวไง เอ้า เฮ้ย อ๋อ ลืมไป เวลาเราเปิด mod แล้วก็ปิดใหม่ ไอ้เพื่อนที่เราไปช่วยมา มันจะหาย ตกใจหมด นึกว่าเพื่อนหายไปไหน อันนั้นคือบ้านเก่า คลิปแรกเลย ตรงร้านเสื้อผ้า ตรงฝั่งนั้น คลิปแรกเลยที่เล่น บ้านเก่าเรา ตรงโรงหนัง เออ แล้วเราจะไปช่วยยังไงล่ะ เรามาถึงพอดีเลย ตรงนี้ เอาอย่าบอกนะว่าอยู่ชั้นล่างเอ้ย อย่าอยู่ไปอยู่ชั้นล่างนะ อุตส่าห์ขึ้นมาแล้ว เรามาถึงพอดีเลย ตรงนี้ เอาอย่าบอกนะว่าอยู่ชั้นล่างเอ้ย อย่าอยู่ไปอยู่ชั้นล่างนะ อุตส่าห์ขึ้นมาแล้ว กด E แล้วก็กด F แล้วก็อีกคนหนึ่ง กด E กด F ทำไมเขาไม่ให้กด E อย่างเดียว เพราะว่ากด E กับกด F มันยากเกินไป เราต้องช่วยมาอีกคนหนึ่ง สวัสดีเพื่อน นายมีปืน เอส เอ็ม จี ด้วย รูดมา รูด ฟาร์มซอมบี้ตรงนี้ด้วย ไอ้เสื้อแดง เพื่อนมันยิงตัดหน้าแล้วเรายิงไม่โดนหัวมันเลย กระสุนเราก็จะหมดแล้วด้วย ขึ้นรถมาเพื่อนๆ เราต้องรีบออกจากที่นี่ก่อน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไป เราพาเพื่อนไปคาบกระสุนแล้วก็เราไปที่ทะเลกันไหม ขึ้นมาด้านหลังเพื่อน มีที่ว่างสองที่ ไม่รู้ว่าหาคนขึ้นเพิ่มได้อีกหรือเปล่า อย่าเปิดประตูรถนานนะเพื่อน ระวังตกรถ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปิดประตูให้ ไม่รู้ว่าชิ้นส่วนอาวุธเรามันจะพอหรือเปล่านะ เพื่อนเปิดประตูรถอีกแล้ว เดี๋ยวเราปิดให้ โอ้เราไม่ปิดให้แล้วแหละ ขี้เกียจปิดแล้ว ผมไม่กล้าเอาคนมา save เข้าไว้ที่แคมป์เลย กลัวมันจะเป็นอย่างที่พูดนะ ตอนเวลาเอามา save ไว้ที่แคมป์หมด ตอนเวลาเราตาย มันจะไปเกิดกับเราแบบ อย่างเช่นเราเอาจำนวนคนพวกนี้มาไว้ในแคมป์เราประมาณยี่สิบคน เออ แล้วทีนี้เราตาย แล้วมันก็จะไปเกิดกับเรายี่สิบคน แล้วทีนี้เราตาย แล้วมันก็จะไปเกิดกับเรายี่สิบคนเลย สามารถ craft ได้ไหม เลยไม่อยากเอาคนเข้าแคมป์เท่าไหร่ craft มา โอเค พออยู่ สงสัยต้องฟาร์มจากซอมบี้นะถูกแล้ว ไปเพื่อน เราไปฟาร์มซอมบี้กันดีกว่า เราจะพาเพื่อนไปแถวทะเลด้วย เราไม่ปิดประตูไว้หรอก เผื่อเราอาจจะเข้าบ้านก็ได้ ไม่รู้ว่าคนไร้บ้านยังอยู่หรือเปล่า ไอ้ตรงที่เราอยู่เมื่อกี้ เพราะว่ายังได้ยินเสียงไอเลยเมื่อกี้ ผมคิดว่ารถคันนี้มันไม่สามารถแต่งได้แน่นอนเลย ทำไมถึงรู้ว่ามันแต่งไม่ได้ เพราะเคยเอาเข้าร้านแต่งทีหนึ่ง มันบอกว่าต้องเป็นอะไรรถมอดหรือเปล่า มันบอกอะไรประมาณนี้ ต้องใช้มอดแต่ง ผมอาจจะไม่ได้ค่อยพูดมากเท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีอะไรพูดเลย บรรยากาศทะเลโคตรสวยเลย พาเพื่อนมาปาร์ตี้ริมทะเล เดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นกัน แถวนี้มันใกล้สนามบินไหมเนี่ย โอเค แถวนี้มันใกล้ๆสนามบินเลย เราจอดรถดีกว่า โอ้โห ซอมบี้อย่างเยอะเลย อย่างนี้ก็ฟาร์มมันเลยดิ ยิงเพื่อนมาช่วยยิงหน่อย โอ้วิ่งหมดฝูงอย่างนี้ก็ตัวใครตัวมันเหรอครับ ไม่อยู่แล้ว ยิงมาดิเพื่อน ขอบใจที่ช่วยเมื่อกี้ ถ้าไม่ได้เพื่อนนี่มันยิง โอ้ไม่ใช่ดิ มันคงวิ่งมาตบเราแล้วแหละ พูดอาจจะดูสับสนไปหน่อย รูทมา โคตรเกลียดเลยไอ้ซอมบี้ที่มันวิ่งไม่ไม่มีเสียงมานะ มันวิ่งเข้ามาแบบ ด้านหลังเรา เราไม่รู้ตัวด้วย อย่างเยอะเลย ถ้าเกิดว่าเราเคลียร์ฝูงนี้เสร็จ ถ้าเกิดว่า เราไปที่อื่นแล้วก็เรากลับมาใหม่ มันจะไม่มีซอมบี้เกิดแบบนี้เลย มันเหมือนกับว่าเราเคลียร์ไปแล้วไง เหมือนหน้าบ้านเราตอนที่ลงใหม่ๆ ลงเกมใหม่ๆ
Oh, shit! I'll make a mess out of you! Eat shit!
The hell?
Oh my lord!
Shit stain.
บอกเลยว่าเล่นไม่ถนัดจริงๆ ชุดมันตัวใหญ่เกินไป เรารูดหมดไหมเนี่ย เรารูดไม่หมดด้วย เอ้า จะบอกนะว่าเพื่อน เพื่อน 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 เพื่อนหายไปไหนคนหนึ่งเนี่ย ใช่ไหม เพื่อนยังอยู่ครบ เมื่อกี้นึกว่าเพื่อนหายไปคนหนึ่ง โอเคเราลดตรงนี้ไป แล้วก็พอเลย หมดไหมเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าปาร์ตี้ซอมบี้ พาเพื่อนมายิงซอมบี้ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ไว้ต่อคลิปต่อไปเลย